วันนี้พาชมเมืองค่ะ เดินชมเมืองด้วยกันนะคะ นี่อันนี้นะคะเราจะเข้าไปในห้างนะคะ ห้างนี้ใหญ่มากค่ะ นะคะ เข้าไปดูซิมีอะไรข้างในนะคะ ตึกก็กำลังสร้างเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็คลิปในสวีเดนนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้สวนสาธารณะค่ะ เราลัดเลาะไปนะคะ เดินลัดสวนสาธารณะไปน้ำพุกลางคืนยิ่งจะสวยค่ะตรงนี้นะคะ แต่เราไม่ได้มาถ่ายกลางคืนค่ะ เรามาถ่ายกลางวันนะคะ สวยๆค่ะ สวนสาธารณะนะคะในการวิ่งในการออกกำลังกาย หรือในการเดินเล่นค่ะ ช่วงซัมเมอร์นี้จะสวยมากเลยนะคะ นี่ก็ข้างทางค่ะ ตึกข้างทางนะคะ สวยนะคะ อนุรักษ์ของเก่าแก่นะคะ เขาจะบำรุงแต่เขาไม่สามารถที่จะทุบตึกได้นะคะนี่อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะคะ ตอนกลางวันค่ะนะคะ สวยจริงๆค่ะนะคะมันก็ส่วนมากจะเป็นโรงแรมติดท่าเรือนะคะนี่สวยๆเลยค่ะ ขนาดไม่มีแสงแดดนะคะ ยังวิวสวยขนาดนี้ค่ะ ถ้ามีแสงแดดขึ้นมานะคะ กระทบกับน้ำกระทบกับโทรศัพท์นะคะ ยิ่งจะสวยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ฝนก็จะปรอยๆนิดนึงนะคะ บรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจแต่สวยจริงๆค่ะนะคะ สูตรบรรยากาศนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะ